ไปกันที่น้องใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีรุ่นที่ สามสิบสอง ค่ะ กราบสักการะท้าวสุรนารีเพื่อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวโคราชตามธรรมเนียมไปลามาไหว้นะคะ โดยก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาร่วมอวยพรแสดงความยินดีด้วยค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นำผู้แทนนักศึกษาใหม่นะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สามสิบสอง เข้าไหว้ขอพรจากนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะคะ หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในจังหวัดนะคะ ให้การต้อนรับและอวยพรให้ประสบความสำเร็จในการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัย จากนั้นนำนักศึกษาเข้ากราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโม วีรสตรีไทย ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดนครราชสีมาและชาวไทย โดยตามธรรมเนียมการไปลามาไหว้เป็นประเพณี ซึ่งถือปฏิบัติมาตั้งแต่นักศึกษารุ่นแรก ในการไปลามาไหว้เพื่อเป็นการฝากตัวเป็นลูกหลานย่าโมชาวโคราช พร้อมทั้งได้นำนักศึกษาลอดซุ้มประตูชุมพล เสมือนเข้าสู่ตัวเมืองโคราช เพื่อเป็นมงคลชีวิตแก่นักศึกษาใหม่ทุกคน ได้เริ่มต้นชีวิตมหาวิทยาลัย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการเปิดโลกกว้างค่ะ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติที่จัดให้มีพิธีกราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้กราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ในฐานะที่มหาวิทยาลัยมีมงคลนามของท่าน เป็นชื่อของมหาวิทยาลัย และเพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของวีรสตรีผู้กล้า ที่สร้างวีรกรรมที่สำคัญให้บ้านเมือง รอดพ้นจากการรุกรานของอริราชศัตรู รวมไปถึงยังเป็นการกราบคารวะต่อผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดนครราชสีมาและท้องถิ่น ในโอกาสแรกที่นักศึกษาใหม่เดินทางมาศึกษาเล่าเรียนในจังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และความอบอุ่นใจแก่นักศึกษาใหม่ค่ะ ที่มาจากภูมิลำเนาที่ห่างไกล แล้วก็เกิดความคุ้นเคย และความสามัคคีในหมู่คณะของนักศึกษาใหม่ อันเป็นประโยชน์เกื้อกูลในการอยู่อาศัยและก็การศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ